4 เหตุผลว่าทำไมฟูแล่มจะบุกไปอัดเบิร์นลี่ย์ในค่ำคืนนี้ ฟังบทวิเคราะห์แบบจัดเต็มคลิกที่หน้าช่องได้เลย เรารวบรวมให้คุณไว้หมดแล้ว เหตุผลที่ 1 ฟอร์มทีมเยือนกำลังแรง ฟูแล่มชนะบ่อยแถมทำประตูต่อเนื่อง ส่วนเบิร์นลี่ย์ฟอร์มแกว่งและแพ้ตลอดในช่วงหลัง เหตุผลที่ 2 เกมรุกฟูแล่มดุดันกว่า ตัวริมเส้นเร็วสร้างจังหวะเก่งโอกาสเข้าทำมีหลายทาง ซึ่งต่างจากเบิร์นลี่ย์ที่ยังไม่เฉียบคม เหตุผลที่ 3 เบิร์นลี่ย์เกมรับรั่ว โดนเจาะง่ายโดยเฉพาะช่วงท้ายเกม ฟูแล่มถนัดเข้าทำเร็วมีโอกาสลงโทษสูง เหตุผลที่ 4 กระหายแต้มมากกว่า ฟูแล่มอยากขยับอันดับเกมนี้ต้องการ 3 แต้มชัดเจน ทัศนคติดีกว่าเห็นเห็น สรุปสั้นๆ รูปเกมวันนี้ฟูแล่มครบกว่าคมกว่าและพร้อมลงโทษทุกความผิดพลาด ทีมเยือนมีของพอที่จะบุกตบเบิร์นลี่ย์ได้แน่นอน คอบอลไม่ควรพลาดคุณคิดว่าคู่นี้จะจบกี่ลูก คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สนใจอยากเข้ากลุ่มหมู่บ้านคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือแอดไลน์ @PUNGTOE
กดติดตามไว้มีทีเด็ดแบบนี้ทุกวัน